ก้อยฟังยังก่อนเติ้งนาพี่ป้านาอาหมู่เฮาเท่าแก่ถึงบอกว่าพ่อว่าแม่บอกว่าแม่ยิง ปัจจัยเฮาเกิดมาเป็นมนุษย์ย่อมมีเกิดแก่เจ็บตายตักได้มีลมหายใจอยู่ได้เพราะเบียร์ยังชีพ เอ๊ะเบียร์ยังชีพ ถ้าได้สักปันห้านี่จะยังแควนหน่อยนี่ อันนี้เจ็ดร้อยเหียแต่ได้ทิปสองวันมันมีแล้ว เอาหื่อลาไปหงเหียนเหียวันเช้าก้าเมียงก้ายาวันไหนก็ชิบบาทเช้าบาท ก้าหวยเหียงวดไหนก็สามร้อย ไหน ถ้าสมาชิกมาแถมเตื้อก็ได้ออกขึ้นละอ่อนเขาเนี่ย ไหนจะก้าวยาโดบเขาแถม <laughs> มันถึงแบบปอเอ๊ จะไปยืมของหยาบป้อชักหน่อยดีจ๊ะเดือนนี้ติดโลกเขา
อุ่นใจปังโลกปังลานเขาเขาทำงานเป็นฝั่งเป็นหีบหากินปากกัด กินถีบตัวเฮาหมดไว ทำงานโลกลงตัวมาชาปะบะว่าโลกเก้าเบาว่าหวานของก็มีแผลความดันไขมันมีเกณฑ์ตัวเก่า
เอ้ยได้เบี้ยยังชีพหกร้อย ได้ใจสองร้อยเหียแต่ละอ่อนยืมไปเหียสี่ร้อยเดือนแล้วก็ยืมเฮาสี่ร้อยบ่ได้ใส่ตัวเนี่ย เดือนนี้มายืมแหมเหมาะ โอ้โหอันนั้นลุงใจบ่ใจกันนั่น
<laughs>
มีธุระอย่างกะโพดมาประเภทแต่
โอ้ยโอ้ตรงไปตรงมาเนาะ อัน เดือนนี้เบี้ยยังชีพติดโลกเฮาจักแน่บ่ถึงหลังนะ
อืม อัน
ข้าขอเปิ่งแม่ป้อจักสามร้อยสี่ร้อยเอา
โอ้ยสองเดือนมานี่ข้าได้ใจเดือนไหนเหียสองร้อยเท่าอันนะ
อันจะหมอ
ลูกขอยืมไปเหีย เขาจะไปทวงเนอะเขาก็กิ่งกับเขากูขับกูมือเนี่ย
นะอืมเอ๊แม่ป้อเอาอีบอก
ใหญ่
อันเอาไปขายเขียวเบี้ยยังชีพคนเท่าเหื่อยอีกปะ
โอ้มันยังได้ขายเขียวเนี่ย
โอ้ยเนาะก็ยังค่านี่ได้เดือนเจ็ดร้อยแม่นก็
อืมอืม
อืม ข้าก็ไปเอาตังไอ้อีกแค่หกร้อยอยากะพอชินเดือนมามันก็ได้กำไรร้อยเดียว
เออ
อย่างแม่ป้อได้เดือนจะได้เดี๋ยวนี้
หกร้อย
หกร้อยเนาะเขาก็ขายให้มันห้าร้อยมันก็ได้กำไรร้อยเดียวนะกะแม่ป้อ
อืมอืม อีเฮาก็พูดเดินกะ
อ๋อ ก็ยังแขวงล่ออาถึงวันนี้แม่ป้อได้ใจเต็มหกร้อยก็ลูกยืมหลานยืมเนี่ย
อืม นะนะ
เอาไปขายเขียวให้อีกดีกว่าได้ใจเต็มเต็มห้าร้อยก็ดีแล้วหรอปะปะ เชื่อเถอะนะจะบดีร้องก้อยชักเดือนก็จะงามโหปะปะเถอะเพราะมันงามด้วยกันเนี่ยนะ
ข้าจะลองกอยแฮมก็มอ
ไปเถอะนะอียายเขาไปขายเขียวคนเท่าอุ่นใจเปิ้งลูกเปิ้งเต้าจึงมาได้กินบากินแห้ง มันพวกหวยช้ำจะออกผีบอกบัดแตงจะกินแหนงเขาไปขายเขียวเมื่อแรงแล้วเอามาแตงหวยเถื่อน
โอ้ลุงใจวันที่สิบสิบไป <laughs> หันหน้ากูเดือนแต่เหมือนเดิมนะก้า
<laughs> เอ๊ะหูใจดีแต่ อันวันนี้แม่ป้อมาตัวเนอะแม่ป้อเปิ้นได้หกร้อยนะแล้วจะขายห้าร้อย ลุงก็เหมือนเดิมนะกะ หกร้อยนะกะ
กำเดียวลูกหลานจะมาว่าผมก้า จะเอาไปแต่งหวยให้มาก้า
<laughs> จะได้ว่าหู แต่คืนนี้ฝันหันผีบอกเลขอย่ะมันพูดว่าจะเอาสักหน่อยเอีย
ลุงใจก็แต่งหวยเหมือนเปิ้ลนะก้า
<laughs> อันธรรมดากันเนาะความหวังของคนเฒ่าแต่ โอ้ยไหนจะกะจะมาชิกละอ่อนเขากะเมียงกะยา ชะปะอยู่ในเจ็ดร้อยนี่หมดแต่อีกเฮ้ย
อ่ะอันนี้ของลุงใจหกร้อย อันนี้ของป้าป้อห้าร้อยแล้วจะไปเบี้ยวผมล่อ สิ้นเดือนผมต้องได้เต็มนะ
โอ้ยเนาะเอาด้วยเกียรติของคนเฒ่าอ่ะกล้าขายกันมากี่เดือนละแม่งก็ <laughs> รับรองเต็ม <laughs> ยินดีเนอะอีกเนอะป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 ะ
เอ้ย หูหอมหูตังอีกก็ดีอะ เตื้อมันหมกกุมบ่ปอวันหน้าวันหลังอีแม่จะมาเพิ่งมึงทำไมเนอะอีกเนอะเบา
จะไปให้ผมได้เดือดร้อนกับลูกกับหลานเนอะ